สวัสดีครับสำหรับใครที่ทำคลิปขึ้น YouTube นะครับ ตอนนี้ YouTube ได้มีการเพิ่มอัปเดตนะครับ ก็คือจะมีปุ่มขอบคุณนะครับ แสดงการสนับสนุนด้วย Super Thanks นะครับ ที่เป็นรูปหัวใจและก็มีเครื่องหมาย dollar sign ตรงนี้นะครับ มีคำว่าขอบคุณอยู่ใต้คลิปสอนนะครับ ใครที่นะครับทำ YouTube แล้วนะครับ จะทำให้ปุ่มนี้ปรากฏได้อย่างไร แล้วก็ใครที่เวลาเข้าชมนะครับ ต้องการสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจเนี่ย จะมีการใช้งานยังไงนะครับ อันดับแรกจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่ากันก่อนนะครับ ให้มันมีปุ่มนี้ทำยังไงนะครับ ท่านจะต้องเข้าไปที่นะครับ YouTube Studio นะครับของท่านนะฮะ ไปที่ YouTube Studio มาหลังบ้านของเรานะครับ จากนั้นนะครับมาที่เมนูการสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ เมนูการสร้างรายได้ให้เราคลิกลงไปที่การสร้างรายได้นะครับ และก็จะมีเมนูชื่อว่า Super อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่เมนู Super และจะเห็นอยู่ สาม ปุ่มตรงนี้นะครับ Super Chat Super Sticker แล้วก็ Super Thanks นะครับ สามารถที่จะคลิกเปิด คลิกเปิด คลิกเปิดนะครับ แต่คนที่จะเปิดได้นี้จะต้องนะครับเข้าเงื่อนไขก่อนนะฮะหนึ่งมีการยืนยันตัวตน สอง ชั้นก่อนนะครับ แล้วก็มีชั่วโมงในการดูในช่องของเรานี้ สี่พัน ชั่วโมงใน หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าเข้าเกณฑ์แล้วก็เปิดได้เลยนะครับ ใครยังไม่เข้าเกณฑ์เนี่ยก็จะยังเปิดไม่ได้นะครับ เมื่อนะครับคนดูนะครับดูคลิปของเรานะครับ หรือใครที่ดูคลิปอย่างเช่นดูคลิปครูอภิวัฒน์นี่แหละนะฮะอยากสนับสนุนนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ปุ่มขอบคุณนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็จะมีจำนวนนะครับที่อยากจะขอบคุณ เช่น สีฟ้าเนี่ยสี่สิบนะครับ หรืออยากขอบคุณมากกว่านี้ก็คลิกมาที่สีเขียวก็จะเป็น หนึ่งร้อย นี่นะครับ สองร้อย หนึ่งพัน นะครับ อ่า ใครอยากสนับสนุนครูอภิวัฒน์จำนวนเท่าไหร่ก็สามารถที่จะซื้อและส่งนะครับ วิธีการสนับสนุนก็คือมาที่ปุ่มนี้นะครับ เลือกว่าจะสนับสนุนเท่าไหร่ ขอบคุณเท่าไหร่ กดไปที่ปุ่มซื้อและส่งนะครับ มันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ จากนั้นก็กรอกข้อมูลนะครับ บัตรเครดิตของเราลงไป ใส่รหัสความปลอดภัยนะครับ แล้วก็กดซื้อนะครับ แค่นั้นเองง่ายๆครับ ครูอภิวัฒน์ก็จะได้รับการขอบคุณนะครับ เป็นเงินสดนั่นเองนะ <laughs> ก็นะครับลองมาใช้วิธีนี้นะครับในการขอบคุณหรือนะครับสร้างปุ่มนะครับสำหรับใครที่เป็น YouTube นะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ ก็ลองสร้างปุ่มนี้ขึ้นมา สาม ปุ่มนี้นะครับ ยังไงก็นี่คืออัปเดตใหม่เนาะของ YouTube นะครับ ก็มาเล่าสู่ฟังนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ